สบายดีเหมือนีิสิภาทุกคนไปเก็บพักอยู่เรียนหนำสังทองเซิงนนำมองนี่ก็ที่เป็นหนำออกบอ่อเซิงโบโหวาหฮาวิได้า,ดาพักหรือบอ่ได้การนำไปเบิ่งกันเลยทุกคนเป็นใงไหมบรด้น,นอนบ่จักโมงคืนนี่ <c oughs> thác này ưn gấp bao hả bao ai học thử đẻ lên ta gấp bao thắc anh để thắc thắc nám thắc những gì gấp bao bao à vậy rồi แค่บ่นี่ความหมายี่ซากเพื่อโมเป็นการเสียเวลาฮะกับสตั๊ดไปต้อนหอดเรียนเลยอาถือไปเบื้องนี้บ่น่าเลิกเนาะ พ่อแต่ลงมาหอดก็ได้พ่อพักเลยเป็นพักน้ำเนาะอดงามๆผววข้าทท้งสามคนก็นได้แยกกันเก็บพักแล้ววันนี้นี่บอ กระแมนมแมน,นี่กระแมนเนอทุกคนพักมันกอ่อจะเกิดตามป้ายยาแบบนี้นะทุกคนเอากอนเดดมาเลยจึกผ้นอ่อกกับจังแม่นมวลเปิดเพลงพังน้ำเฮ<ว>าคยอ้าวอ้ายังได้นี่ได้คอนเทนต์แล้วรอ เฮีวสิดีเฮีวเอา้เอาเอา,เอาลีนชุบเข้า,าไปเ,เ,เนี่ยต <c oughs> าามหได้้แลวได้ที่นี่แดงเลานี่เอาไปให้มาตื่นแต่ละคนกับโบจักหมุนจักขืนโก๊บไม้แล้วเพื่ออยากได้พักพักกับโบไายพอมีคนเก็บแล้วตอนนี้ฮะก็เปียกพิธีเรียบร้อยนะทุกคนพักกับเพื่อนีล่สำกันกินผักสดๆจาก ลวนจะลองกินบ้างนี่ใต้่กินบ้างเออโอไปทำโอฮ่าอะไรมึงทำไปเพื่อฮ่าฮ่่ อทุกคนเบกนี่ลุบลุบลงอย่บยังไาอย่าไม่อบอกไปนอนบอกไปย,ย่างไปนอนไปพักก็เรื่มแดดไล่เลยฝนกระตกปันนี้เห็ดจังไงแข็งฝนเลย,ยลาสูดฝนตกทุกคนสิไปไหนได้เนี่ยนียน่ พูดจีไปได้บ่ลาใครเรียกว่าปักน้บ้านพี่น้องทั้งร้ายเอิ่นว่าจังไดอตัวนั้นดุอางงามพ่อแม่พี่น้องฟังไทยฟังเล่าซอยตอบคอมเมนต์แน่คนอีสานคนไทยหรือคนลาวคนลาวคนอีสานคนอีสานตัวเขาวะคนนี้เด้คนบ่เต็มคนบ่เต็มเก็บผักยังได้กินแต่เธออยากฟินมากินเหลา นี่เลยทุกคนพักน,น,นี่งามงาม,มอโอ้งามที่พักนี่เอาโดดโดดจะว่าสว,วิตหรือบอ,อวิตทวิตทวิตกดหนึ่งทวิตกดสองกดสาม กดสามโอ้ตรโทรสามเอาเปียกบวิทเนาะทุกคนแตะปะบวิทเนาะู้เดียวเออเขาบอกในนีนก็ได้เนาะเออแบบก็ขัดงกแบบจางงูนะ บัวพันแล้วหนึ่งทิ่พันสองว่ะโอ้สองพันเนาะในอีกสามทิ่พันหรือบัวพานนี่เอาจินน้ำเเด้อพักบวนะมา,มาจะอุ้มเนีจะอุ้มเพื่ออะไรโล่ได้ดไดนั่งขี่ดังหนิพักก็ต้องน้ำแล้วจ้ะหน่อย ตัวสับเปียกนะเนาะอีสานตัวเบาวิทย์เดบุว <c oughs> ิทย์ทำไปเพื่อวิทย์เนาะตัวสับเปียก ตอนนี้กระฟนเรื่มต๊แห้งแล้วเนาะพักเข้ากระดร้ายแล้วเตี้ยมตาแล้วเข้ากระสีได้ก้าบ,บานแล้วบันนี้มีแต่สีได้เดินทางก้าบ,บานแล้วบันนี้ย่างไปนํานดกันเลยทุกคน Ay, bueno. Oh, Ay, มัน่วเนาะเขาอยู่ในนี่เนาะบรรยากาศบ้านเขาดีหอดบาดพิธีเรียบร้อยแล้วพักกระดายร้ายแห้งเอากระสีเห็ดกินแหลงเลยเนาะ